ทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูมาตรวัดน้ำอะว่ามันเสียหรือเปล่า เพราะตอนน้ำท่วมมาค่าน้ำแพงแพง
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ลองปิดก๊อกทั้งบ้านก็ไม่หมุนนะ ก็ปกติดี
กรณีที่เกิดน้ำท่วมมาตรวจสอบนะครับ ก็พบว่าไม่ทำให้ค่าน้ำแพงขึ้น อาจมีสาเหตุอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ท่อแตกหัก อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ได้ปิดวาล์วน้ำ โดยเฉพาะชักโครก เวลาที่ระดับน้ำสูงขึ้น วาล์วจะขยับเปิดทำให้ปริมาณน้ำไหลตลอดเวลา
นอกจากนี้ยังมีการทดสอบค่ะว่า คลื่นน้ำที่เกิดจากรถวิ่งผ่านในช่วงน้ำท่วม ไม่ทำให้มาตรวัดน้ำหมุนเร็วขึ้นอย่างที่สงสัยกัน แต่อย่างไรก็ตามหากไม่อยู่บ้านหลายวัน ก็ควรปิดวาล์วน้ำค่ะ ทราบไหมคะว่าการตรวจสอบมาตรวัดน้ำได้ใช้มาตรฐานเดียวกันกับกองช่างตวงวัดกระทรวงพาณิชย์ ที่เป็นการตรวจสอบตามหลักมาตรฐานสากลค่ะ สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน